ฮ้องแต่เช้าแท้ ยามเช้าค่ะ ตะแวว ตะแวว ใกล้สิได้กินละค่ะ หน่วยใหญ่แล้วนะคะ บักม่วงแม่น้อย บักเฟือง ตะแวว ตะแวว ต้นสะเดานะคะน่ะ ต้นสะเดาแซบเริ่มวายแล้วค่ะ สิเป็นสีเหลืองเบิดแล้วค่ะ พอเฮาบ่ได้เอาลงมากิน ลาวก็สิเป็นหน่วยเด้พี่น้อง หน่วยเหลืองๆตกลงมา พอหน่วยเหลืองๆตกลงมาล่ะ เอาไปเพาะได้เลย เอาเพาะแบบหน่วยยังเปียกๆบ่ทันแห้งอะค่ะ เกิดเร็วขนาดประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ เกิดเลย สิเพาะง่ายกว่าแบบลูกลาวแห้งๆนะคะ <coughs> ยามมื้อเช้านกฮ้อง ตะแวว ตะแวว หลานชายว่าให้เบิ่งน้ำให้เด้ออา เบิ่งน้ำให้ลาวค่ะ โอ้ ยังไหลอยู่พี่น้อง ยังไหลอยู่ เพราะว่าเริ่มเอาเข้าอีก เพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้งค่ะ เสียงนกดัง เว้าแข่งกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สิเว้าแข่งกับนกนี่ นกเสียงดังกว่า บรรยากาศดีค่ะ น้ำถ้าเอาบัวลงนะคะ ถ้าเฮาบ่มีน้ำแบบ เขาเอิ้นว่าอิหยังอะพี่น้อง น้ำบ่ถ่ายเทมันสิดำเด้พี่น้อง น้ำดำ แต่ว่ามันมีน้ำออกน้ำเข้า หนองมันก็ น้ำมันก็ใสค่ะ